อาโกโล เอ้ย สเต็ปขาหลอกสเต็ปขาหลอกอีหมีสเต็ปขาหลอก เฮ้ What the fuck? What the fuck? เดี๋ยว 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 Oh my god เดี๋ยว เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ฉันว่านะ ฉันว่ามันบั๊ก ฉันว่ามันบั๊กของปลอมแน่นอนมันบั๊ก มันบั๊ก มันบั๊ก มีหินแบบสบายใจ โอ้ โอ้พ่อหนุ่ม โอ้